สวัสดีครับ ตุ้ย ธีรภัทร์ครับ สวนกุหลาบ OSK ร้อยเก้าครับ
ปีใหม่ครับปีใหม่ปีใหม่อ่า อวยพรครูคุณครูบาอาจารย์ รุ่นพี่สวนกุหลาบรุ่นน้องสวนกุหลาบเพื่อนเพื่อนสวนกุหลาบหน่อย
เอ่อครูบาอาจารย์ก่อนแล้วกันนะครับ
อ่า
ก็ มีความรู้สึกว่าการที่เรามีวันนี้ เป็นเพราะว่าเราเราได้รับการ อบรมสั่งสอน การอบรมสั่งสอน สารภาพตรงๆเลยนะครับ ตอนฟังครูตอนที่ครูสอนนะครับ ไม่ฟังหรอกครับ ไม่ฟังแต่แต่จำได้ครับ ไอความโง่ของเราตอนนั้นจะเป็นความ อะไรก็ไม่รู้ครับ
เด็กยังวัยรุ่นอยู่ไงยังเด็กเออยังเด็ก
วัยรุ่นครับวัยรุ่นครับก็ก็ แต่คำทุกคำที่ ที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนนะครับ เป็นคำที่อยู่ใน อยู่ในส่วนลึกของของจิตใจเราเสมอแล้วก็ ช่วงนั้นอาจจะอยู่ลึกไปนะครับ <laughs> เลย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 ค่อยไม่ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าวันหนึ่งในที่สุดแล้วคำสอนเหล่านั้นต่างหากครับที่ ที่ ได้รับการลองผิดลองถูกจากชีวิตโง่ๆของเรานะครับจน จนในที่สุดคำสอนเหล่านั้นเป็นคำสอนที่ที่ยังอยู่และ กลายเป็น กลายเป็น คำที่มีพลัง
หลักในการดำเนินชีวิตหรือเปล่า
คำที่มีพลังในทุกๆครั้ง ในการดำเนินชีวิตนะครับกับผมเชื่อว่าชีวิตของทุกคนก็ก็คงดำเนินไปในแต่ละบทในแต่ละ chapter ในแต่ละช่วงของชีวิตนะครับไม่มีใครมีมีความสุขตลอด ทุกคนก็คงจะมีทั้งความสุขและความทุกข์ปนเปไปแต่ในที่สุดแล้วคำสอนของครูบาอาจารย์เป็น เป็นชุดคำสั่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ นอกเหนือจากนั้นในโอกาสที่เราได้ได้เติบโตใน สวนกุหลาบนะครับก็คือสวนกุหลาบที่ มีดอกไม้ดอกกุหลาบ ที่ ที่สวยงาม แน่นอนนะครับในความสวยงามเรายังมีกิ่งก้านที่มีหนามแหลมคมในความแหลมคมเนี่ย เป็นเรื่องของความคิด ที่ เฉียบแหลมแหลมคม นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ มันทำให้ทำให้จิตวิญญาณของเราแข็งแรงเข้มแข็ง นะครับแล้วก็ ความ คำว่าสุภาพบุรุษสุภาพบุรุษสวนกุหลาบที่เราได้ยินทุกวันทุกวันทุกวัน จนจนกลายเป็น สิ่งที่เราเป็นณวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่า มันเป็น มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีหน้าที่ที่หนึ่งก็คือเอ่อ เรามีหน้าที่ที่จะต้องดูแลคนรอบข้าง ดูแล ให้คนรอบข้างมีความสุขดูแลให้สังคมมีความสุขและในที่สุด เรา มีหน้าที่ดูแลแผ่นดินเราให้มีความสุข นะครับผมผมเชื่อว่าอันนี้เป็นโชคดีของของเด็กสวนกุหลาบทุกคน นะครับแล้วก็ในส่วนของพี่ๆนะครับผม ผมมีความรู้สึกว่าต้องต้องขอบคุณ ความรักด้วยหัวใจด้วยสปิริตด้วยจิตวิญญาณของความเป็นสวนกุหลาบเนี่ย
เดี๋ยวนะ
น้องๆรวมถึงพ่อผมด้วยครับ
พี่ๆนี่พ่อมึงด้วยนะ
รวมถึงพ่อผมรวมถึงพี่ชายผมรวมถึงอาผมรวมถึงทุกๆคนนะ ใช้คำว่าความอบอุ่นที่ได้จากพ่อ ที่เป็นรุ่นพี่พี่ชายในความรู้สึกเป็นครอบครัวเนี่ย เป็นความรู้สึกที่ไม่แตกต่างเลยจาก จากพี่ๆน้องๆสวนกุหลาบทุกคน ความอบอุ่นตรงนี้ต้องหาที่ผมถือว่าผมผมโชคดีที่ที่ได้ได้เรียนโรงเรียนนี้ ได้ มีโอกาสได้ สืบสาน ความอบอุ่นนี้ส่งต่อไปให้น้องๆสวนกุหลาบของเราต่อไปเพราะว่า มัน มันไม่ได้มีทุกโรงเรียนหรอกครับไม่มีทุกโรงเรียนแล้วก็ ความรู้สึกเหล่านี้เนี่ย เป็นสิ่งซึ่งซึ่ง ถูกถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่น ผมพูดสามทีแปลว่า ทุกอย่างมันถูกถ่ายทอดคำว่า รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นนี่เรากำลังพูดถึงสาม generation นะครับ ถ้าสปิริตของความสวนกุหลาบ ไม่มีจริงเนี่ยผมเชื่อว่า จะเป็นรุ่นผมหรือรุ่นลูกผมเนี่ยมันคงเลือนหายไปแล้วแหละ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันอยู่ใน ความเป็นสวนกุหลาบมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ส่วนที่เล็กที่สุดของเซลล์ของเราเนี่ย มันเป็นสีชมพูฟ้าครับ เพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องจริงที่เราไม่ได้ตั้งใจประดิษฐ์ไม่ได้ตั้งใจดัดจริตนะครับ
ไม่ได้อวดอยู่นะไม่ได้อวดใครนะ
และเราเราเราไม่จำเป็นต้องอวดอ้างนะเพราะว่ามันมันมันรู้สึกในรูขุมขนของเราแล้วก็
อืม
ในทุกครั้งที่ที่แม้แต่ใน การที่เรามาเจอ เพื่อนรุ่นเดียวกัน นะฮะ สิ่งหนึ่งที่เรารับรู้ได้เลยก็คือความเป็นมึงกู ความเป็นเรียกชื่อพ่อล้อชื่อพ่อ มันยังอยู่ตรงนั้นตลอดนะตบหัวตบไหล่กระโดดถีบกัน
จนปัจจุบันนี้เลยจน
จนประหยัดจนปัจจุบันนี้ครับจนปัจจุบันนี้ครับ ใครจะเป็นนายพงนายพล ก็ตบหัวกันตลอดเวลา เรียกชื่อพ่อก็ยังแบบเฮ้ยนั่นชื่อพ่อกูก็ต้องก็ต้องย้ำกันตลอดเวลา แล้วทุกครั้งที่มางานที่รุ่นพี่รุ่นน้องมารวมกันเนี่ย อันหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนรับรู้ได้ครับก็คือ คือความอบอุ่น แล้วแล้วเป็นความอบอุ่นที่พิเศษด้วยนะครับ ไม่มี ไม่เหมือนที่อื่นๆผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะอยู่ใน วงมหาลัยวงโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้แต่ในความเป็นสวนกุหลาบมีความพิเศษและมีความมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ใครจะเรียกเป็นองค์กรลับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ผมเชื่อว่า ดี เอ็น เอ สีชมพูฟ้าของทุกคนเนี่ยมันมีความมันมีความสมัครสมานสามัคคีและมัน มันเชื่อมเป็น เป็นครอบครัวจริง
โดยที่ไม่ได้มีใครมาสั่ง
ๆโดยโดยที่ไม่ต้องมีใครมาสั่งโดยที่ไม่ต้องมีใครมาสั่ง นะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่า พลังและอานุภาพของความรักความสามัคคีของหัวใจทุกดวง ที่มีสีชมพูฟ้าที่มารวมกันนี้ต่างหาก ที่ ที่ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกอบอุ่นเราก็จะมีพลังเมื่อไหร่ที่เรามีพลังเราก็จะส่งส่งพลังบวกต่างๆเนี่ยออกไปให้กับคนรอบข้างนอกเหนือจากสังคมสวนกุหลาบด้วยซ้ำ ผมว่าตรงนี้ต่างหากที่เป็นสิ่งที่ที่ที่ผมดีใจที่ ที่ได้เกิดเป็นลูกสวนกุหลาบนะฮะไม่ไม่ไม่นับว่าเป็นลูกพ่อหอยนะ <laughs> เป็นลูกของครอบครัวสวนกุหลาบนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า นอกเหนือจากเราความดีใจที่เราดีใจว่าเออ ดีจังเราอยู่ในในครอบครัวสวนกุหลาบ ผมเชื่อว่าอีกอันหนึ่งที่เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือเรามีหน้าที่และความรับผิดชอบ หน้าที่นั้นก็คือเราก็มีหน้าที่ที่จะต้อง เอ่อ ตอบแทนนะครับ เพื่อทำให้หนึ่งหรือคนรอบข้างมีความสุข สอง นะครับคือทำให้สังคมมีความสุข นะครับสามเลยมากกว่านั้นเนี่ยผมเชื่อว่า เด็กสวนกุหลาบทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะ ตอบแทนแก่แผ่นดินเกิดของเราซึ่งผมเชื่อว่านี่คือปณิธาน ของ ดี เอ็น เอ สีชมพูฟ้าทุกคน Happy New Year ครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับ
ถ้าดูใกล้ๆเลยครับ จะเห็นว่าตุ้ยพูดไป น้ำตาคลอเบ้าไป เป็นผู้ชายห้ามร้องไห้
<laughs>
<laughs> อันนี้มาคุยสนุกสนานวันปีใหม่ <laughs> อ่ะอัปเดตอาการคุณพ่อหน่อยคุณพ่อตอนนี้แข็งแรง
ครับผมครับผมครับผม
พ่อหอยพ่อหอยพ่อหอย
แข็งแรงแข็งแรงตลอดนะครับแต่ว่าตอนเนี้ย
พ่อหอยที่ยิ้มตลอดเวลา
ตลอดเวลาคือคือต้องบอกอย่างนี้ฮะว่า พ่อผมมี มีสามร่างในตัวเอง
อืม
ร่างกายของแกเอาร่างกายก่อนนะครับ
อ่า
ร่างกายของแกเนี่ยโอเคมี
อายุเท่าไหร่พี่อายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบหก
โอ้โหอืม
กุมภาเนี่ยเจ็ดสิบหก นะฮะ เอ่อผมสี่สิบห้า
อืม
นะฮะห่างกับพ่อประมาณสามสิบปีเศษก็สามสิบเอ็ดเกือบ แล้วก็เอ่อ พ่อ พ่อมีปัญหาเรื่องสายตาก็คือจริงๆแล้วก็เป็นกรรมพันธุ์ก็คือเป็นต้อหินื
อ ม
นะฮะเพราะฉะนั้น ในการ ในการมองเนี่ยก็อาจจะมีปัญหา
กลางวันโอเค
กลางวันโอเคกลางคืนจะอ่ากลางคืนจะมีปัญหาหน่อย
ดีขึ้นเออดีกลางคืนที่ อืม
นะฮะเดินเหินจะจะลำบากแต่ว่าในเชิงของ สุขภาพส่วนอื่นๆเนี่ยก็
โคตรแข็งแรง
ก็ต้องเรียกว่าแข็งแรงมาก
นะ
นะฮะก็ก็เมื่อกี้ก็ถามอยู่เหมือนกันแกก็ยัง
อืม
ยัง stretching ยังยืดยังเดินในห้องนอนก็ทำทุกวันนะ
อืม
แล้วก็ ที่เหลือสิ่งที่ที่ที่พึงระวังแล้วก็ทักแกทุกครั้งว่าอ่ะน้ำตาลเป็นไงน้ำตาลขึ้นเนี่ย
เออสำคัญนะสำคัญนะสำคัญ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าโดยเขาเรียก
น้ำตาลไม่เป็นบัตรเชิญทุกโรคเลยนะ
โดยกรรมพันธุ์มันเป็นเบาหวาน
<laughs> อื
เป็นเบาหวานโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคโรคประจำครอบครัว
ม
เอ่อก็ก็เป็นห่วงเรื่องการการกินนิดหน่อยนะครับไม่นิดหน่อยฮะตอนนี้เก้าสิบกว่าแล้ว
แต่เราก็พยายามดูแลเราก็พยายามดูแลตลอด
น้ำหนักน้ำหนักเก้าสิบกว่า แต่แกแกพยายามคุมน้ำตาลคุมน้ำตาลเยอะพอสมควร
อืม
ก็ก็ก็ยังดี อย่างหนึ่งสบายใจอย่างหนึ่งที่ที่ความเป็น
ไม่มีโรคอื่น
ความเป็นนักกีฬาของแกทำให้แกหนึ่งคือเป็นห่วงสุขภาพ
อืม
แล้วก็ยังยืดเส้นยืดสายได้เกือบจะทุกวัน
อ
นะครับก็เป็นห่วงเรื่องการกินอย่างเดียว
ืม <laughs>
นะฮะร่างที่สองคือร่างจิตใจ
อืม
พ่อผมเป็นคน
ไม่ยอมแพ้เป็นไง
มองโลก มองโลกในแง่ดีมาก นะฮะ
เออใช่ใช่
มองโลกในแง่ดีมากคือแกเป็นคน
ยิ้มตลอดแล้วก็ไม่ค่อยโกรธใคร
เป็นคนใช้คำว่ายิ้มสู้กับทุกทุกสถานการณ์กับทุกสถานการณ์นะครับ
<laughs> อืม
แล้วก็มักจะทำให้ ลูกๆและคนรอบข้าง มีความสุข เพราะได้รับพลังบวกจากเขา
อืม
เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีนี่คือนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่า วันนี้เราอาจจะทำได้แต่วันหนึ่งผมต้องทำให้ได้
อืม
นะครับ ในร่างที่สามก็คือร่างจิตวิญญาณคือ spiritual body ของแกเนี่ย spirit
แกเป็นนักแกเป็นนักรบนะแกแกเป็นนักรบนะ
ของความ ของความเป็นนักกีฬา
แกเพื่อเพื่อเป็นนักรบมากกว่า
เต็มร้อยเลยฮะเต็มร้อย
เออ นักรบเลยอะ
ฮะความเป็นนักกีฬาใช้คำว่าเป็นนักกีฬาแปลว่าแก แกสู้ทุกเกม นะฮะ แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติแล้วก็ทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยมีโอกาสมีแมตช์ต่อไปเสมอ
อืม อืมอืมอืม
นะฮะวันนี้ชนะวันนี้แพ้ วันนี้ชนะก็ดีแล้วก็แกสอนผมว่า ก็ต้องคิดว่าชนะเพราะอะไร วันนี้เราแพ้ก็แค่คิดว่าชนะเพราะอะไรเออเอาเพราะว่าว่าแพ้เพราะอะไร
อืม
แล้วก็แค่บอกว่าอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็มีแมตช์ต่อไป
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็เพราะฉะนั้นในความเป็น เป็น นักกีฬาของแกเนี่ย ในร่างในร่างจิตวิญญาณเนี่ย ผมใช้คำว่าสปิริตแล้วกัน แกเป็นคนมีสปิริตเต็มร้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้ต่างหากที่ผมเชื่อว่า
จนปัจจุบันนี้แม้ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่
จนปัจจุบันนี้จนปัจจุบันนี้ และตรงนี้ต่างหากที่ผมเชื่อว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่คนรอบข้างรับรู้ได้นะครับแล้วก็ แล้วก็ ทุกอย่างในชีวิตแกแกบอกว่า อย่าไปคิดมากลูกตุ้ยทุกอย่างเป็นธรรมชาติ มันก็เป็นธรรมดาแบบนี้แหละ นะฮะ เราก็แค่เข้าใจมัน นะฮะแล้วผมก็เอามาตีความว่าในที่สุดแล้วมันก็คือ
อืม
มันก็คือลม มันคือคลื่นลมมันคือ
ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลย
อะไรจะเกิด อืม
อะไรจะเกิดก็เกิดเราก็แค่รับรู้มันเข้าใจมัน แล้วสำคัญที่สุดนี่คือลายเซ็นแกเลย ต้องหัวเราะกับมันให้เป็น
อืม
ต้องหัวเราะกับมันให้เป็นมันก็เป็นอย่างนี้เองลูก
ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
ต้องหัวเราะกับมันให้เป็นใช่ไหมฮะ
อืม
ก็ก็ ไม่ใช่แค่เขาพูดให้ผมฟังแต่เขาหัวเราะจริงๆ เขาหัวเราะจริงๆเขาหัวเราะให้ผมเห็นจริงเขาหัวเราะให้ผมรับรู้ว่า
อืม จากจากใจนะจากใจด้วย
จากตัวเขาเลยฮะ
หัวเราะจากใจเลยแบบ
จากความเป็นตัวเขาเลยอะ
ไม่ได้แกไม่ได้เสแสร้งหัวเราะด้วย
ไม่ไม่ไม่ใช่ฮะไม่ใช่คือเขาหัวเราะจริงๆ
อืม
เขาหัวเราะกับทุกปัญหาที่ผมเอาไปปรึกษา เขาหัวเราะกับทุกปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขาเอง เขาหัวเราะกับกับทุกปัญหาที่ที่เกิดขึ้นที่เวลาปรึกษาแต่เขาก็จะมีคำ คำแนะนำที่ดี พร้อมกับหัวเราะไปด้วย
อืม
ก็ ก็เป็นหนึ่งใน ในสิ่งที่ ที่เราสามารถเรียนรู้และรับรู้ด้วยไม่ใช่ด้วยหูด้วยตาจมูกปากแต่รับรู้ด้วยหัวใจว่า เออเขาเป็นเขาคิดแบบนี้จริง แล้วผมเชื่อว่า สิ่งที่เขาเป็น สามารถจะ เป็นเป็นพลังบวกให้กับให้ใครอีกหลายคนได้ผมเชื่องั้นครับ
เป็นการสัมภาษณ์ตุ้ยที่ผมเชื่อว่าตุ้ยไม่เคยพูดอารมณ์นี้กับใคร มาก่อนในชีวิต ไม่ว่ารายการไหนก็ตามเพราะว่า มันไม่ใช่รายการสวนกุหลาบแต่วันนี้ขอบคุณตุ้ยมาก
ขอบคุณครับพี่
ที่ถ่ายทอดจิตวิญญาณของพ่อ
ครับ
ผ่านตัวตุ้ย มาเล่าให้เราฟัง
ยินดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ